คาเฟ่เมซอนบอลคลองสิบห้าวันนี้พวกเราจะไปไหนกัน เรือเจ้าพระยา วันนี้รับมอบหมายจากป้าและเฮียแซนให้พาน้องๆมาทานอาหารมื้อค่ำกัน เนื่องจากน้องๆเหน็ดเหนื่อยกันมาทั้งปี และยังคว้ารางวัลร้านคาเฟ่เมซอนดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้น้องๆในการทำผลงานดีๆแบบนี้ต่อไป ระหว่างรอขึ้นเรือพาเดินชมบรรยากาศรอบๆเอเชียทีคสักหน่อย ตอนนี้ก็เพิ่งไปลงทะเบียนรับตั๋วเสร็จนะครับ ได้นั่งอยู่ริมมุมสุดเลยบนดาดฟ้าด้วย เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศนะครับว่าจะเป็นยังไง เอเชียทีคนับเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของกรุงเทพมหานครแหล่งท่องเที่ยวของชาวต่างชาติ
เพราะเป็นแหล่ง
ที่อยากจะล่องเรือทานอาหารความงดงาม
ชม
ยามค่ำคืนของกรุงเทพมหานคร ตอนนี้กำลังรอต่อคิวขึ้นเรือ White Orchid ที่เราจองมานะครับ กำลังจะขึ้นแล้วขึ้นบนเรือแล้วรออยู่ บรรยากาศบนเรือนี่โคตรดี ได้เห็นแสงไฟจากตึกรอบๆเมืองกรุงเทพกับลมที่ปะทะตัวเบาๆเหมาะกับการพาคนที่คุยอยู่มาเดทสุดๆเลย
พร้อม หมอบ
จากจับจองที่นั่งกันเรียบร้อย ทาง White Orchid River Cruise ก็มีการแสดงให้เราได้ชมกันยาวๆสองชั่วโมงส่วนอาหารการกินนี่ไม่ต้องห่วงเป็นแบบบุฟเฟ่ต์จัดวางไว้ให้พร้อมช่วงนี้ต้องรีบเลยช้าก็ตักอาหารไม่ทันคนอื่นเขา
ส่วน เป็น ช่วง ถ้า
หลังจากเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วเพลิดเพลินกับบรรยากาศอาหารและการแสดงสดได้เลย
ก็ อา
หลังจากได้เห็นพี่ๆน้องๆพนักงาน ยิ้ม หัวเราะ และมีความสุขกันขนาดนี้หวังว่าทริปหน้าจะได้มาด้วยกันใหม่
นี้ แล้วเจอกัน
บาย